เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมมาชี้เป้ารถสวยๆไปชมเลือกซื้อกันครับคันนี้ โตโยต้า อัลติส นะครับ ปี สองพันสิบเอ็ด ขายกันถูกๆเลย ห้าหมื่นห้าพัน บาทนั่นเอง ไปขับเที่ยวขับเดินทางได้สบาย ภายในยังสวยครับ เบาะหนังเกียร์ธรรมดากระจกไฟฟ้า รถใช้งานได้เลยครับ พร้อมใช้ ปี สองพันสิบเอ็ด นะครับ เครื่องเกียร์ดี น้ำไม่ดัน ควันไม่ไหล ใช้เดินทางไกลได้สบายๆ สีสันยังสวยครับ มีสเกิร์ตแต่งด้วยครับ สเกิร์ตหน้าหลัง ชุดแต่งหล่อๆ พร้อมใช้ครับ ราคาสุดคุ้ม เล่มทะเบียนครบนะครับ ราคานี้ สีสันโดยรวมแล้วยังสวย เป็นสีขาวมุกครับ ภายในก็สะอาด พิกัดดูรถอยู่ไทรน้อยนนทบุรี สนใจก็ไปดูไปทดลองขับประกอบการตัดสินใจก่อนครับ เพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยครับ มาชี้เป้าเลือกซื้อกันประจำ ได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ฝากกดถูกใจไว้ให้ด้วย เบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเรียบร้อยครับ จะนัดดูรถนัดทดลองขับสามารถติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลย ทางเราก็เพียงมาชี้เป้าเลือกซื้อกันเท่านั้น ไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้านะครับ ห้องเครื่องตามนี้ครับเดิมๆคันหน้าเดิมๆเล่มครบ ไปขับใช้งานคุ้มค่าคุ้มราคาครับ สนใจติดต่อเข้าไปได้ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจให้ด้วยครับ สวัสดีครับ